เมื่อวันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ณ สมาคมสื่อมวลชนจังหวัดนครพนม เวลา 9:30 น.นายปราชญาอุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมคณะ นายวัฒนศักดิ์ เจียวิริยบุญญา รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนม ได้เดินทางร่วมพบปะสื่อมวลชน สมาคมสื่อมวลชนจังหวัดนครพนม เนื่องในวันเลือกตั้งนายกสมาคมสื่อมวลชนนครพนม ประจำปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งมีคณะผู้บริหารให้การต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดดังนี้ นายถากูลสายส่อง นายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดนครพนมคนใหม่ นายอรรถสิทธิ์ทรัพยสิทธิ์ หรือนายคันคายกระจายข่าว ประธานที่ปรึกษาและฝ่ายกฎหมาย นายสิริชัยปอณนครพนม อุปนายกสมาคม นายมเหสวนพงษ์พันธ์นทีธร อุปนายกสมาคม และคณะที่ปรึกษาสมาชิกสมาคมทุกท่าน ให้การต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมอย่างอบอุ่น โดยนายถากูลสายส่อง นายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดนครพนม ได้จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี เป็นไปอย่างราบรื่นสำเร็จเรียบร้อยด้วยดีทุกประการ
57 ตอนนี้นะ ย่าง 67 นะครับ เรียนท่านนายกสมาคมสื่อมวลชน จังหวัดนครพนมท่านถากูลสายส่อง เรียนท่านที่ปรึกษา ประธานที่ปรึกษาสมาคมสื่อมวลชน จังหวัดนครพนมท่านสิริชัยปอณนครพนมหรือท่านตาน้อย เรียนคณะกรรมการของสมาคม และก็คณะที่ปรึกษาและก็สมาชิกที่เคารพรักทุกท่านนะครับทั้งที่เป็นสมาชิกอยู่เดิม และก็ที่มาใหม่ ผมขออนุญาตใช้เวลาเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะเรียนเชิญท่านประธานที่ปรึกษาได้ทำหน้าที่ในการเลือกนายกสมาคมของเรา การประชุมวันนี้ผมอยากจะกราบเรียนทุกท่านว่า เป็นการประชุมที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการบริหารสมาคม ที่จะดำเนินการต่อไปนะครับ เพราะว่าวันนี้นอกจากจะเป็นการประชุมใหญ่ แล้วเรามีวาระที่สำคัญอย่างยิ่ง ก็คือวาระการเลือกตั้งนายกสมาคม นะ ซึ่งครบวาระแล้ว นะ แล้วการเลือกตั้งนายกสมาคมนี้อยากจะเรียนว่าตามข้อบังคับซึ่งอยู่ในมือของท่านแล้วนะครับให้นายกสมาคมเป็นผู้แต่งตั้ง ผู้ที่ได้รับเลือกจากที่ประชุมใหญ่ เข้าดำรงตำแหน่งต่างๆของสมาคม ตามที่ได้กำหนดไว้ซึ่งตำแหน่งของกรรมการ มีตำแหน่งหน้าที่หรือสังเกตวันนี้ไม่ลงลึกในรายละเอียดแต่ว่าที่มาชัดเจนครับ ซึ่งข้อบังคับสมาคมนี้ มาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยสมาคม มาตรา 78 ถึง 103 นะครับ
วาระที่ 4.6 ครับ นะครับ นายกสมาคมเป็นผู้แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ประจำปี 2568 ครับ ตำแหน่งที่ สำคัญที่รองจากนายกก็คืออุปนายกนะครับ โดยสมาคม มีอุปนายกได้2ท่านที่เคยมีมาแล้วก็ผมให้มีเพิ่มอีก1ท่านคือเป็นการช่วยงานแต่ครั้งนี้จะเสนอให้ที่คณะกรรมการได้รับรองนะครับก็มีอยู่2ท่านนะครับ ท่านที่1นะครับ ผมขอเสนอ ท่านสิริชัยปณนครพนมเป็นอุปนายก และก็ ท่านเมศวนพงษ์พันธ์นิติธร อุปนายกมี2ท่านครับ ขอ มติรับรองจาก ทุกท่านนะครับคณะกรรมการครับ บันทึกเลยนะครับฝ่ายเลขา และอนงบันทึกนะครับ อุปนายก2ท่านคือท่านมเหสวนพงษ์พันธ์นทีธรและท่านสิริชัยปณนครพนมนะครับ
เอาครู
อ้อย เชิญครับอ้อยได้ หรือว่าจะปฏิคมฝ่ายผู้หญิงก็ไปปฏิคมเลยก็ได้อยู่ที่ปฏิคมเลยท่านขอการรับรองนะครับขอการรับรองนะครับฝ่ายปฏิคม ครับ ครับขอบคุณครับ น้องนกเรียบร้อยแล้วเนาะส่วนนกเรียบร้อยแล้วเนาะโอเค ครับ วันนี้ผมขอเสนอ ครับขอเรียนท่านที่ปรึกษานะครับ อาจารย์อรรถสิทธิ์สัพยสิทธิ์นะท่านเป็นผู้ใหญ่ และเป็นปูชนียบุคคลของสมาคมเรา และของจังหวัดเราเป็นที่ปรึกษาหลากหลายมาก ครับ มากมากเลยนะ และสื่อมวลชนนี่ยาวนานมากและเป็น สื่อไม่ใช่ว่าเฉพาะสื่อวิทยุสื่อทางสารพัดสื่อที่ว่าทั้ง เริ่มต้นตั้งแต่เป็นนักข่าวเขียนนักข่าวนักสือพิมพ์อะไรทำมาหมดครับก็ถึงสสก็มามากมาย7 สมัย 11 สมัย ครับเสนอท่านอาจารย์คันคายเป็นประธานที่ปรึกษาของสมาคมสื่อมวลชนประธานที่ ครับ แล้วตำแหน่งท่านต่อไป ผมจะขอเสนอให้ที่ประชุม รับรองแล้ว ท่านผอ.พิเชษฐ์หลักภักดีเป็นรองประธานที่ปรึกษา ครับพิเชษฐ์หลังทรัพย์ครับ ท่านพิเชษฐ์หลังทรัพย์ครับท่านเป็นรองประธานที่ปรึกษานะครับ วิทยุอะไรได้หมดนะ
ท่านนายกครับ
ทางนั้น
อีกคนหนึ่งครับผู้หญิงครับ ก็มาจัดรายการด้วยเหมือนกัน เอาเข้าไปบรรจุด้วยกันเลย ไม่เป็นผู้หญิง
ครับได้เอาอย่างนี้ผมขอแต่งตั้งให้ น้องหนิงให้เป็นผู้ช่วย หัวหน้าข่าวประชาสัมพันธ์นะครับช่วยพี่ตู่ น้องหนิงช่วยตู่นะ ขอการรับรองครับ แล้วก็อีกท่านผู้หญิง
ขอโทษค่ะท่านนายก
น้องนกนะ
รจรินครับรจริน
น้องนก ครับครับเชิญครับ
ขอผู้ช่วยปฏิคมด้วยค่ะเพราะว่างานใหญ่คนเดียวไม่พอค่ะ
ขอปฏิคม ครับได้